ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพาทำอะไร สอนวิธีอะไรเดียว หน้านี้เลยนะ จะมาชี้แจงหน้านี้เกือบทั้งหมดเลยก็ได้ หน้านี้เลย สอนเปลี่ยนภาษาด้วยมีน้องคนหนึ่งบอกวิธีเปลี่ยนภาษาหน่อยนะครับ ก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับ ใครก็แล้วเข้าเปิดผ่านมาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะกดติดตามให้ด้วยก็ดีขอบคุณครับ เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากเปลี่ยนภาษาก่อนนะอันนี้เขาขอมานะ เปลี่ยนภาษาก็คือกดตรงนี้ครับขีด3ขีดนะครับ ขีด3ขีดนะตรงเนี้ยปั๊บ แล้วก็อันที่1 2 3 4อันที่4นะครับที่เขียนเนี่ยเป็นรูปฟันเฟืองตั้งค่านะครับ ปัดจะมีข้างล่างนะครับข้างล่างจะมีอยู่3-4ปุ่มนะครับกดอันแรกนะครับอันแรก ตรงนี้นะครับเนี่ย ภาษามันเปลี่ยนได้แค่3ภาษานะ แค่นี้ มัน ก็ยังเป็นของนอกอยู่เนาะมันยังไม่ได้เข้าไทย ครับ เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันง่ายสุดแล้ว ไม่ใช่อ่านได้นะมันเดาง่ายกว่า ตกลงไปปรับ นะครับ เสร็จหรือยัง โอเคนี่ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ <coughs> อยากรู้อะไรต่อนะเพิ่มเพื่อนใช่ไหมครับค้นหาเพื่อนนะ ค้นหาเพื่อนนะครับ ตรงนี้ครับมันเป็นอะไร circle คลิปที่แล้วผมทำไปผมก็ไม่เห็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้นะครับ อันนี้นะ อันนี้ก็คือเพื่อนที่เราเพิ่มไว้แหละ follow อะไรนะ นี่เพื่อนของเราเอง แล้วก็วิธีเพิ่มเพื่อนนะครับเอาแบบ อันนี้อันแรกเนาะอันที่สองก็ ใครเล่น PUBG จะรู้นะอันนี้ก็คือหัวใจก็แฟนไง ขึ้นสถานะนะครับช่างมันเถอะ อันที่สามนะครับอันนี้คือเพิ่มเพื่อนนะครับ เพิ่มเพื่อนก็คือสแกน QR code อะไรเนี่ยแต่ผมว่ามันจะยากนะบางทีอยู่คนละที่นะ ขอแค่ UID ก็ได้ UID ตรงนี้นะครับ <coughs> เนี่ยตรงนี้ ID มันจะอยู่ตรงเนี้ย แต่ถ้ากลัวพิมพ์ไม่ถูก ผมต้องอธิบายอะไรก่อนนะ มีสแกน QR code อันนี้คือหา UID ครับตรงนี้นะมันเขียนว่า search by ID อันนี้ก็ใส่ ID เพื่อนที่เราจะเพิ่มนะครับ เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ถ้ากลัวพิมพ์ไม่ถูกก็กดกลับออกมาครับ กลับออกมากดตรงชื่อเราครับตรงเนี้ย ครับเนี่ย ID จะอยู่ข้างล่างครับ ID ตรงเนี้ยเรากด คัดลอกไปตรงเนี้ยแล้วก็ส่งให้เพื่อนมันจะเป๊ะกว่าผมว่านะ โอเค หน้านี้มีอะไรหน้านี้ก็มีอะไร การเล่นของเราครับ โอเค อันนี้ก็ อันดับนะอันดับทั้งโลกอันดับเพื่อนอันดับ ทั่วประเทศนี่เนี่ยไม่มีอะไร ออก แล้วก็ไล่ลงมา map นะครับอันนี้ map นะ มีอยู่กี่ map 3 map 3 map 1 2 3อันนี้นะ map รวม ใช่ไหม รวมอันนี้ก็คือ อะไรวะ3 map เลย แล้วก็อันที่2ครับลงมา อันนี้ก็เป็นแบบ battle ที่มันจบเร็วครับอันนี้จบเร็ววงมันจะเล็กๆวงเล็กมาก วงมันเล็กแบบจบเร็วอ่ะเล่นเร็วจบเร็ว ก็คืออันที่3นะครับสนามยิงเป้านะครับ สนามยิงเป้านะ ไปซ้อมยิงอ่ะ ใครแบบยังปรับความเร็วความช้าอะไรไม่ได้ไปซ้อมยิงนะครับตัวนี้ ซ้อมยิง โอเคนะ ออกมาแล้วก็ไล่มา ไล่ไปไหนอ่ะเอาเข้าไปก่อน อันนี้ก็คือ4 คน duo solo 4 คนนะครับอันนี้ก็คือ สุ่มเพื่อนอันนี้ก็ 4-1 ไปคนเดียวน่าจะรู้กันนะ hot drop กับ safe drop นะครับ no tactic อันนี้ก็คือ safe drop ก็คือแบบยังไงอะ safe ความปลอดภัย อันนี้ hot ของแบบ ความปลอดภัยที่ร้อนๆหน่อย ยังไม่ต้อง safe อะแบบจะบู๊บู๊คิดว่านะ ตึงๆหน่อยอันนี้ก็ไม่ค่อยตึงนะครับ ส่วนมากผม no tactic อะ ไม่รู้ถูกนะน่าจะถูก คร่าวๆอันนี้แปลมาคร่าวๆอีเวนต์นะครับ แล้วก็ข้างบนนะอันไหนไม่ใช่ดิไล่มานี้ไล่มานี้ อันนี้ก็ เขาเรียกอะไร Elite Pass อะ Season Pass ใครเล่น Free Fire PUBG RoV ก็จะรู้นะเก็บขั้นอะไรเงี้ยเหมือนกันแหละ มันต้องเติมนะฟรีก็มีแหละ แต่มันยังไม่เข้าไทยยังไม่ต้องเติมก็ได้ว่า ผมไม่ได้เป็นตำนานตอนนี้นะแต่บางคนก็เรียกตำนานนะ แต่อย่าเป็นตำนานก็เติมเลยครับ <laughs> ไม่ต้องเติมหรอกเขาไม่ได้จ่ายผม ไม่ช่วยเขา โอเคนะครับอันนี้ก็อีเวนต์ ก็คือ login นะครับ แล้วก็ให้ตัวยูนาดูชุดเนี่ยชุดฟรีนะที่ผมใส่ ล็อกอินนะครับ14 วัน แรอยู่นะก็แรอยู่นะ ใครเล่นช้าอาจจะไม่มีก็ได้นะมือปืน แล้วก็ shop นะครับ shop นะการซื้อเหรอ เนี่ยมันจะได้ฟรีนะครับไอ้กุญแจเนี่ยกุญแจแดงกุญแจชมพู แล้วก็อะไรเนี่ยทอฟฟี่เหรอ อันนี้ด้วยมันแจกฟรีนะครับมันฟรีจริงๆเติมก็ได้แหละแต่เติมไปก็ไม่รู้จะแต่มันแจกฟรีก็เป็นร้อยเลยนะ แต่เดี๋ยวมันก็แจกครับไม่ทำอะไร เดี๋ยวมันก็แจกก็คือมา ถ้าเรามี กุญแจแดงนะครับกุญแจแดงเนี่ยเราสามารถเปิดกล่องนี้ได้ครับสังเกตนี่ใช่ไหม ทอฟฟี่60กับกุญแจแดง60ในกล่องเนี่ย สามารถเปิดได้เลย เนี่ยก็จะสุ่มพวกเนี้ย แต่ส่วนมากจะเกลือนะ เกลือนิดนึง นี่แหละ สุ่มได้ส่วนไอ้กุญแจสีชมพูนะครับสุ่มอันล่าง item rare อย่างเงี้ย30เห็นไหมส่วนเนี้ย มันมีกุญแจสีชมพูนะ30กดสุ่มไปเลย มีทอฟฟี่ก็ไม่เป็นไรเขาแค่มีกุญแจ โอเคนะครับส่วนอันนี้ ไอ้ทอฟฟี่นี่มันใช้กับอะไรกับจนได้นะ ส่วนอันนี้นี่มั้งเก็บไว้แลกชุดพวกนี้มั้ง ไม่มีซื้อนะ พอเปิดกล่องบางทีมันก็ได้อันนี้มา เก็บไปเรื่อยๆนี่ เติมตังค์ นี่แครอท อันนี้เข้าไทยเลย โอเค <coughs> โอเคครับอันนี้ก็คือรอบวงแล้วนะ เขียนในรอบแล้ว โอเคนะครับ ส่วนการตั้งค่าล่ะ เอาอีกสักรอบไหมล่ะ ตั้งค่าเสียงแล้วกันนะเสียงเอาเสียงแล้วกัน ปรับ เสียงก็คือ audio นะครับบางคนอาจจะว่าเสียงดนตรีมันดังไปใช่ไหม นี่คือ background นี่คือพื้นหลัง นี่ดังจริง นี่ดัง อีบอยนี่ดังดังจริงนะครับ ยังดังเกินอันนี้ ล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้ก็หน้าที่ผมยืนอยู่เมื่อกี้ มันเสียงที่อะไรล่ะกดนู่นกดเนี่ยเสียงกดปุ่มอ่ะโอเคนะเสียงกดปุ่ม ส่วนอันนี้นะครับ battle เสียงต่อสู้นะเสียงปืนเสียงอะไรมั้งน่าจะนะ แล้วก็อันนี้เสียงไมค์ครับเสียงไมค์เสียง ลำโพงใช่ไหม ใช่แหละ อันนี้ audio นะ <coughs> audio ก็คือเสียงนะครับ <laughs> เสียงที่เราส่งหาเพื่อนแล้วมั้ง อันนี้ก็เหมือนกันเสียงที่ต่อสู้อะ ที่กดปุ่มมันเขียนว่าอะไร attack attack อะไร ใช่ไหมหมด โอเค เอาเลยไหมครับ เก็บของ Gyro อันนี้มัน ตามถนัดคนนะอันนี้มันบอกไม่ได้หรอก ปุ่มนี้ก็ได้นะครับ control ไม่ใช่อะไรเนี่ย วิชิวอะไรไม่รู้นะ ปุ่มขับรถนะครับ ขับรถ มันยากไงผมว่าอันนี้ง่ายกว่า อันนี้ก็คือสลับซ้ายขวานะบางคนอาจจะไม่ถนัดไงเนี่ยสลับได้ โอเค control นั่นแหละครับ เดี๋ยวถนัดใครมันอ่ะนี่แล้วก็ปุ่มนี้ก็ ปุ่มยิงอัตโนมัติใช่ไหมถ้าเปิดมันก็ยิงอัตโนมัติ อาจจะดีนะบางทีเนี่ยก็ตั้งตรงนี้ สามารถเปิดปิดได้ว่าปืนอะไรอยากยิงเอง ปืนอะไร ปืนอะไรล่ะนั่นแหละ shotgun ใช่ไหมอันนี้ลูกซอง ซองยิงเอง RPG ลั่นเอง สามารถปิดได้ไม่อยากให้มันลั่นนะครับ limit การยิงนะครับ limit การยิง ปิดนะครับไม่มี limit เราเปิดนะเราเปิดยิง auto แต่ผมไม่เปิด ผมปิดนะครับ มันก็จะไม่ยิงผมจะยิงเองโดนบ้างไม่โดนบ้างช่างมัน basic ก็ผมทำคลิปให้ลงให้ไปแล้วนะครับ basic ไม่มีอะไรมากแต่คลิปนั้นไม่ค่อยได้ยินนะ เอาอีกรอบไหมล่ะ เอาคร่าวๆรัวๆแล้วกันนะ ข้างบนก็ตามนี้เลยครับไม่มีอะไร อันนี้ก็ ปุ่ม การกดไม่โดนกับกดยิงไม่โดนกดยิงซ้ายเผื่อกดไม่โดนถ้าปิด มันจะไม่ยิงครับถ้ากดไม่โดนปุ่มนะแต่ถ้าเปิดนี่กดข้างๆปุ่มมันก็ยิงโอเค อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับเปิดปิด ปิดยิงซ้ายเปิดยิงซ้ายโอเค อันนี้คือ scope ซ้าย นะครับปกติเรามี scope ขวาอยู่ใช่ไหม ถ้าเปิดอันเนี้ยก็จะได้ scope ซ้ายมาอีก scope 2อัน กดซูม2อัน เอามาเพื่อ ปิดไว้ ส่วนอันนี้ผมกดแล้วไม่เห็นอะไรวะ ใครเห็นก็มาบอกด้วยนะ ปิดไว้ อันนี้นะครับ ยิง เมื่อ ไม่ใช่ยิงดิ scope ตอนยิง เข้าใจไหมกด scope ไม่ใช่กดยิงอ่ะมันจะซูมเองถ้ากดยิงมันจะซูม เนี่ยเปิดตรงเนี้ยคือกดยิงจะซูม แล้วก็คือตรงเนี้ย right ไปขวาถ้ากดยิงขวามันจะซูมแต่กดยิงซ้ายจะไม่ซูม แต่ถ้ากดอันนี้ กดยิงซ้ายจะซูม กดยิงขวาจะไม่ซูมแต่ถ้ากดตรงเนี้ย กดไหนก็ซูมกดยิงตรงไหนก็ซูมโอเคนะครับปิด มานี้ gyro อันนี้คือปิด gyro gyro เมื่อ scope แล้วก็ gyro ตลอดเลยไม่ scope ก็ gyro โอเค อันนี้ปุ่มเอียงหัวนะเอียงหัว มีปิดมีเปิดเอียงหัว มาอันนี้ ปุ่มเอาปืนไว้บนหัวแบบยิงข้ามกำแพงเอาปืนไว้บนหัว เปิดเลยแล้วแต่ชอบอันนี้คือ เอียงหัวแล้วเล็งเอียงหัวแล้วมันจะสโคป อันนี้ปิดเอียงเฉยๆถ้าเปิดเนี่ยเอียงปั๊บมันจะสโคปมันจะซูมด้วยทั้งเอียงทั้งซูมโอเค นี่เปิดประตูอัตโนมัติ Pattern Mission Tip อะไรห้องใหม่อันนี้ผมยังไม่ได้ไปแปลมานะครับอันนี้ก็ ไปลองเปิดดูกันเอา โอเคครับ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ อยากรู้อะไรไหมครับโอเค นะครับ อันนี้ก็คือปุ่มเต้นนะ ปั๊บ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  ปั๊บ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  แล้วก็ปุ่มอันเนี้ยตรงเนี้ยครับมานะ เนี่ยมันจะขึ้นสัญลักษณ์เนี่ย ตรงขาวนะ มันตะมุตะมิไปให้ เกิน โอเคนะครับหมดแล้ว อันนี้ก็คือ เพื่อนที่ออนอยู่นะออนไม่ออน แล้วก็ฝั่งนี้ คือเพื่อนที่เล่นกับเราล่าสุดอะไรประมาณเนี้ย เล่นกับเราล่าสุด อันนี้ออนอันนี้เล่นกับเราล่าสุด สามารถเชิญได้ เนี่ยถ้ามันขึ้น invite อันนี้คือชวนได้อันนี้คือ ไปดูเพื่อนเล่นมั้งไอ้รูปตาเนี่ย เขาเล่นอยู่สีส้มๆนี่เล่นอยู่ ขึ้นออนไลน์นี่ชวนได้ หมายมาแล้วเนาะ โอเคครับ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับใครอยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าทำได้ผมจะมาทำให้นะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับใครเข้า <laughs> ใครเข้าอีกแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามจ้ะขอบคุณครับ